อ่ะแล้วก็อันดับแรกก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีชาวแฟนเพจทุกท่านฮะอยู่กับผมนะครับช่องแก๊งรถไถค่ายสีส้มนะครับ <coughs> มาเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูงานล้อเหล็กที่อู่นะครับผมตอนนี้ก็ไปถึงไหนแล้วอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยได้ถ่ายอัปเดตนะครับเนื่องจากว่าไม่มีเวลาเนาะเร่งขึ้นล้อให้ลูกค้านะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกไปเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับล้อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นล้อสเปคใบจอบนะครับวงสามสองใบหก นะครับผม สิบหกใบนะครับตั้งสิบสามครับเป็นใบกว้างสามนิ้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ใส่กันฟางด้วยนะครับผม ส่วนหน้าแป้นยืดหกนิ้วนะครับคู่นี้นะครับน่าจะอยู่แถวแถว พิจิตรนี่แหละเดี๋ยวเขาจะมารับนะครับสามคู่นะครับพ่นสีไปแล้วเอ้ยสี่คู่นะครับผมสำหรับล้อใบจอบนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ กำลังขึ้นขึ้นเสร็จแล้วแหละเพิ่งขึ้นเสร็จเมื่อกี้นะครับผม สเต็ปสวนะครับสวนี่ก็สเปคนี้ก็จะเป็นวง 28 ใบหกนะครับกว้างเจ็ดนะครับผม สิบสี่ใบตั้งสิบสามนะครับผม หน้าแป้นยืดสองนิ้วนะครับ
อย่าอย่า
ฮะ
กินช้าก็มึงด่าแล้วกำลังเร่งอย่าพูดกำลังช้ากำลังเร่งหนีไปเล่นไพ่
ติดลำครับติดลำ
ไม่ใช่ลำ หนีไปเล่นไพ่
<laughs> เออ อันนี้ก็จะเป็นอ่าล้อของพี่เอนะครับอันนี้อยู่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 ที่ไหนพี่เอของลูกค้าพี่เอนะครับ
ไม่ใช่ล้อพี่ แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ไกลนะ
อ่ะผมถามพี่เอแต่ก่อนนี่เขาฮิตมากนะเนาะสเต็ปนี้เนาะ เป็นยังไงพี่ถ้าร้อนร้อนนี้หนักไหม
เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยมีเราใช้เจ็ดอะเขาใช้เก้ากับสิบ
ใช่ไหมความกว้างใช่ไหม กว้างใช้เก้ากับสิบ
กลัวคว่ำกันแคบอะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน
อืมอืม
เขากลัวแคบกว่านี้เขากลัวคว่ำ
อืม
เดี๋ยวนี้สี่นิ้วยังมีเลย
อืม
กว้างสี่นิ้วล้อจอบ
ล้อเอ๋ยล้อจอไป
ไอ้เก้ากับสิบไม่ต้องหาแล้วไม่มีใครสั่งแล้ว
อ่าเพราะมันเป็นแบบอ่าตำนานไปแล้ว <laughs> ล้อแบบนั้น
แต่ถามว่ามันยังใช้ดีไหมมันก็ยังใช้ดีอยู่แหละเพราะว่าแต่คนว่ามันชอบเขาชอบเบาๆมันก็นั่น
ใช่ อืม ตามยุคตามสมัยไปเนาะ
อืมตามยุคสมัยแต่ถามว่ากว้าง กว้างสี่กว้างเก้ายังใช้ดีก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมลุยโหลมมันก็ลุยดีแหละเพราะว่าใบมันหน้ามันกว้าง
อ่า อ่า ใช่
หน้าสัมผัสกับมันกว้าง
อ่าหน้าสัมผัสกับดินน่ะมันจะกว้างอ่า
อ่าเรื่องนี้นะเวลาไปลุยโหลมอ่ะมันไม่ค่อยจมเหมือนล้อพวกล้อแคบ
อืม
ล้อแคบจะจมลึก
อืม
แต่ถ้าน้ำโหลมเขาก็จะสั่งกว้างสิบกว้างเก้ากันมันก็เหมาะ
อืม
อย่าลืมครับสปอนเซอร์เข้าเลยนะที่โพ
<laughs> สปอร์เล็บโบย อ่ะไอสเต็ปแบบนี้เออตั้งแต่เราทำล้อมาน่าจะเป็นคู่ที่สามนะครับ คู่แรกเอ้ยสองคู่แรกน่าจะเป็นกว้างเก้านะกว้างเก้าน่าเป็นเสมอนะครับ
อันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ทีแรกอะเจ้าของเขาสั่งพี่เขาบอกจะเอากว้างเจ็ดใช่ไหมวงยี่สิบแปด
อืม อืม
จะยืดสี่นิ้ว
อืม
ยืดสี่นิ้ววงกว้างกว้างเจ็ดใช่ไหม
อืม
ก็เท่ากับ
สิบเอ็ด
วงสิบเอ็ดนิ้ว
อืม
ถามว่าคุณจะเลี้ยวไหวไหมไม่ไหว
อืม ไม่ไหว
ก็เลยห้ามเขาไว้ก็เลยยืดให้เขาไปสองนิ้วพอ
เนี่ยความเลี้ยวหนักไม่หนักไม่อยู่กับอะไรนะทุกคนอยู่ที่เรายืดหน้าแปลน นะครับ ส่วนยิ่งยืดเยอะยิ่งเลี้ยวหนัก
ยิ่งหนัก
นะครับ
ยืดน้อยก็มีข้อเสียมันเลี้ยวเบาแต่มันคว่ำง่าย
อืมยืดน้อยก็ ก็ไม่อ่าแต่มันความง่ายแต่
แต่ละคนถ้าคนขับชินแล้วก็ไม่ใช่ปัญหา
แต่ทุกวันนี้ก็เขาก็จะเล่นแบบพวกล้อเดฟล้อจอบเยอะแล้ว
ถ้าคนเออถ้าคน
เพราะ
ถามว่ายืดยืดน้อยนะคนขับย่ำนาประจำไม่มีผล
อืมเพราะ
เลี้ยวมันก็ก็รู้จังหวะแล้วก็กดหาไว้หน่อย
ใช่
แต่คนไม่รู้จังหวะก็นั่นแหละบั๊ม
มันก็ต้องมีมั่งแหละ มันมีความทุกทุกสเต็ปแหละ
ไม่มีคุยไม่เคยขับคว่ำ
<laughs> ใช่ไหม
พี่เปลี่ยนไงน้อง
นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้โบกเบี้ยวการช่างนะครับ
เบี้ยวครับ
โอ้โหแต่ก็ทำไม่ทันเลยขนาดโบกเบี้ยว <laughs> วันนี้ก็ลูกน้องเจ็บตานะครับ <laughs> บอกให้หัดเชื่อม ซี ยู ทู นะครับผม เพิ่งเชื่อมซียูทูครั้งแรก
ไม่ใช่หรอกตอนตอนมันเชื่อมเมื่อวานตอนเช้า
อืม
ไม่ได้เปิดพัดลม
อืม ก็เลย เจ็บตานะครับ ถ้าเจ็บตาครั้งนี้ครั้งต่อไปไม่ไม่ไม่เท่าไรละ
ไม่จริงหรอก เธอจะไปหลอกใครกับคนอื่นอย่าไปเชื่อมันนะ
<laughs> ทำไม
ถ้ามันบอกว่าเจ็บข้างนี้แล้วข้างหน้าจะไม่เจ็บอ่ะเหมือนเดิม รอยาประจำ
อ่ะตอนนี้ผมก็จะเลื่อยเอ้ยไล่เชื่อมขานะครับ แต่พรุ่งนี้ลูกน้องจะเชื่อมน่าจะเสร็จนะครับลูกน้องก็ ช่างบิวก็เหลือเชื่อมคู่นี้คู่นึงแล้วผมก็จะใส่กันฟางแล้ว อันนี้ใส่เสร็จแล้วรอส่งลูกค้านะครับ
ไอ้ก็มันจะขึ้นอะไรต่อ
เดฟไง
ต่อใบมาเป็นสามหน้าเนี่ย
อันนี้น่าจะเหลือคู่นึงมั้ง ไม่ถึง
มันพอคู่แล้วนะเหลือสักสิบกว่าใบแล้วมั้ง
อืม ไม่ถึง
ข้างได้ป่ะ
ขึ้นเดฟ ล็อตนี้เป็นขึ้นล็อตเดฟนะครับผม เพราะล็อตจอบผมขึ้นไปให้พีเอละห้าคู่ ล็อตนี้จะเดฟ เดฟเนี่ยผมบอกเลยว่าจะช้าหน่อยหนึ่ง ถ้าจอบมันจะไว เพื่อลูกค้าผมนะครับ อยากได้ไว้ก็สามารถ ย้ายมาเป็นใบจอบก็ได้นะ <laughs> จะได้ไวๆ เราหยอกหยอก เราก็ห้ามเขาไม่ได้ แต่นาแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วน ล้อเกียร์โฟ ก็มีคนถามผมมาเยอะเหมือนกันนะครับ ว่ารับทำไหม เดี๋ยวไม่แน่นะครับ อาจจะระบายนี่หมด อาจผมจะรับทำนะครับสำหรับล้อเกียร์โฟนะครับผม ผมได้อ่าหน้าแปลนมาแล้วนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ
แต่แต่มันก็ยังดูสวยอยู่นะฟังเจ็ดอ่ะมันก็ไม่น่าเกลียดนะ
อืมอืม อืม มันก็ไม่น่าเกลียดนะ
ก็ดูสวยเพราะว่านี่สายเขาสายรับจ้าง
อืม สายรับจ้าง แต่คู่นี้ไม่ไม่ได้ใส่กันฟางนะ
เออเขาไม่ใส่งบงบ
งบ งบ งบยังไม่ค่อยมี เพราะช่วงเนี้ย
เมียตี
<laughs> เมีย <laughs> ช่วงนี้ก็ งานย่ำนาก็หมดแล้วครับ ส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งล้อรอนะครับ
แต่ว่าใส่กันฟางมันช่วยได้เยอะ
อืม ช่วยได้เยอะกันแตกอืม
มันช่วยมันช่วยได้แตกวงแตกมันไม่ได้กันฟางอย่างเดียวนะ
ใช่ มันกัน
มันช่วยวงไม่ให้วงแตกได้ด้วย
ใช่ เพราะมันมันจะไปประสานตรงรอยต่อวงพอดีไง ที่เราใส่ใช่ปะล่ะ ก็จะประมาณนี้ครับผม อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ